เออเออเออช้าหง้าเช้าหน้าเออเฮอีเรียนตัวสะกดกัน <goal> ดีกว่า ม่งย่อที่ว่า,าย่อหญิงนะจ๊ะอย่าลืมกันล่ะทุกๆคนเฮ้เอาชเฮ้เินขวัญวันเพ็ญสำราญอันเชิญอันชันกุนแจหลนเนฮ้เอาพีเฮ้ของนอก,ก็คือนอนหูนอนเล่นโบราณบริเวณมองเห็นล่องหง